วันนี้ก็จะ มาสอน ก่อกองไฟแบบง่ายๆก่อนนะครับ อย่างแรก นะครับมีฟืนมีอุปกรณ์สำหรับติดไฟก่อนอะไรก็ได้แต่เราหา ฟางหาหญ้าแห้งได้ก็ดีไปนะครับอย่างต่อมา จะเป็นกิ่งไม้เล็กๆนะครับที่ติดไฟง่าย วิธีการง่ายนิดเดียวอันดับแรก มาที่ฟางก่อนนะครับ จัดฟาง ให้ มีลักษณะ มีอากาศเข้าได้ถ่ายเทนะครับ เพื่อให้ลมพัดเข้าไปในฟางแล้ว นะครับ อากาศเข้าทำให้ ไฟติดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไปก่อนลูก นิดเดียว มีทีมงานมาอยู่ด้วย ต่อมาก็เอาฟืนเล็กวางลักษณะรอบได้เลยครับ ก่อขึ้นมาอย่าให้ เยอะหนักจนเกินไปนะครับ ลักษณะให้ขึ้น เป็นมุมหน่อยนะครับ เพื่อให้ นะอากาศเข้าได้ง่ายนะครับ เราก็วางเข้าไปเล็กน้อยก่อน นะลูกหมานะ ออกก่อนนะลูกนะอันตราย ไฟลูกไฟ นะครับอันดับต่อมาเริ่ม จุดไฟได้เลยนะครับจุดไฟเข้าไปในโพรงได้เลย นะครับ เมื่อไฟติด นะครับ ฟืนเล็กได้ที่แล้ว นะครับจนเรามั่นใจได้แล้วว่า เราจะสามารถใส่ฟืนใหญ่ไปได้ครับใช้ ฟืนเล็กเป็นตัวนำนะถ้าเราไม่มั่นใจถ้าไฟยังแรงไม่พอเราก็แค่ยก กองขึ้นนะครับ มันก็จะเร่งเป็นการเร่งไฟนะครับให้อากาศเข้าไปข้างใน แค่ยกใบไม้ขึ้นนิดเดียวเองนะครับให้อากาศผ่านด้านล่างได้ ก็จะสามารถเร่งไฟกลับขึ้นมาได้เห็นไหมครับจากฐานที่มันจะดับ ต่อมานะครับก็เริ่มใส่ ฟืนใหญ่ได้เลยนะครับ พอเห็นว่าไม้เล็ก ติดไฟดีแล้วเราก็เริ่ม ที่จะใส่ฟืนใหญ่ได้เลยโดยการ ใส่เป็นลักษณะนะครับ กระโจมเข้าไป ให้ เป็นลักษณะ มีอากาศเข้าจากด้านล่างได้นะครับ อย่าวางทับถมลงไปเลยนะครับมันทำให้ อากาศไม่สามารถผ่านเข้าไปด้านล่างของชั้นไม้ได้นะครับ ทำให้ไฟไม่สามารถลุกไปต่อได้ ใครที่จะไปตั้งแคมป์แบบง่ายๆนะครับ ก็ก่อกองไฟแบบง่ายๆแค่นี้นะครับก็จะได้กองไฟ ใช้หุงหาอาหารให้แสงสว่าง แล้วก็ความอบอุ่นในเวลากลางคืนได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับก่อกองไฟง่ายนิดเดียว ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังฟังให้ดี หนึ่งนะครับ ไม่ก่อกองไฟนะครับ ใกล้กับบริเวณที่เป็นเชื้อไฟมากจนเกินไปนะครับหาที่โล่งๆลักษณะนี้ เท่าที่จะหาได้นะครับในการก่อ ป้องกันไฟลามนะครับในกรณีที่เราก่อในป่าหรือว่า จุดที่มี เชื้อไฟอยู่ข้างๆเยอะนะครับ อย่างที่สองนะครับเมื่อก่อเสร็จทุกครั้งนะครับ ควรจะดับไฟ และ กบปิดไฟให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ นะครับไม่ให้เชื้อไฟยังปะทุอยู่และทำเวลามีใบไม้ใบแห้งนะครับปลิวมาโดนไฟเนี่ยโดนกองไฟเก่าที่เราไม่ได้ถมทับหรือดับไว้เนี่ย อาจทำให้ไฟลุกขึ้นอีกได้เพราะถ้ามันมีลมพัดเห็นไหมครับไฟก็ติดได้ นะครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับการสอนก่อกองไฟ นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเดินป่าตั้งแคมปิ้งหรือว่า น้องๆหนูๆครับเด็กๆที่จะไปออกค่ายพักแรมค่ายลูกเสือรอดอหรืออะไรที่ต้องมีการใช้กองไฟนะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้วันนี้ครับขอบคุณครับ